หน้าที่ของพวกเขาที่จะมาให้ความสนุกสนานกับท่านผู้ชมครับ เป็ดเชิญยิ้มและชาวคณะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน
ฮะ
ท่านที่อยู่ทางบ้านด้วย แล้วก็ท่านที่อยู่ในห้องส่งนักเรียนนี่จากโรงเรียนไหนนะ
ประจิน
กัลยาณี
กันยายนีอ่ะ
กัลยายน
กันยานีบอกกันยายนนี่นะ
ผ่านมาแล้ว กันยายนผ่านมาแล้ว
โอ้แปลกโรงเรียนนี้แปลกมาก
ปกนก็ย่อมาจากปากกาเนน เนนน้อย
ปาจีนกัลยาณีก็โอ้โหสวยและแปลกโรงเรียนถามจริงฮะโรงเรียนนี้ไม่รับคนขี้เหร่เรียนเลยเหรอฮะ
ฮะ ก็ สังเกตตั้งแต่อาจารย์ลงมาแล้ว
อาจารย์นี่สวยครับ
สวยไม่ได้มารถนะ
มาอะไรฮะ
ขี่ไม่กวาดมา
เนี่ย อาจารย์เข้ามารถพร้อมนักเรียนนั่นแหละ
แต่มาที่นี่เราเห็นน้องสาวเราคิดถึงมากเลยครับเป็นน้องสาวผมมาเรียนอยู่ที่ประจินเนี่ย
เหรอ
น่ะใส่แว่นตาไง
สวัสดีครับต้องขออภัยด้วยวันนี้ก่อนจะมาอัดรายการโอ้โหเครียดมากผมออกจากคลองเตยมา10 กว่าปีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เอามีเรื่องเหรอ
ไปเดินเล่นมาบึงคลองไปซื้อสูตรตัวนี้ดูได้ตีกันนักเรียนเละเลย
เทคโนอะไรอ่ะ
อนุบาลรัศมี
เฮ้ย เป็นไรเหรอเป็นไรเหรอ
แย่งปีโป้หลานเรา
ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ลุยเลยเรามีเพื่อน
เพื่อนนายใครเหรอ
สามารถพยักลุน
เมื่ออาทิตย์นู้นผมดูจำได้ทไวไลท์โชว์เชิญนิเชามาออกรายการโอ้ยขำมากปีนี้เลยเอาพี่นิเชามานี่ฮะ
อ่ะ
นี่ถามจริงแกคนหรืออีเห็นเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันบางครั้งก็มองดูบางครั้งก็มองแบบดาราต่างประเทศนะ
เหรออุ้ยนี่เสื้อนี่คุณรู้ไหมสไตล์ใครหลิวเตอะหัว
ตัวหัว
กางเกงพิกกี้อลิสมัน ใบหน้าเฮ้อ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 อาถรรพ์วันอาทิตย์
ถ้ารักเอ๋อย่าลืมช็อกเกอร์บาง
ช็อกกบาช็อกกบา เอา
มันเป็นอะไรเนี่ยเอากระดาษมาปาเนี่ย
โถแค่กระดาษโวยวายแล้ว คนขี้เขายังนั่งยิ้มเลย แหม แค่กระดาษโวยวาย
จะโวยทำไมอ่ะ
โถ โวยทำไมเนี่ยฮะโวยทำไมเห็นไหมออกทีวีมีสโลว์ด้วยตุ๊ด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 แหมน่ารักมากแอค
โวยทำไม ทำไมอ่ะ
กลับจากอเมริกาแอคไม่หาย
ทำไม
ดูซิกลับมาจะปีแล้วหัวยังแดงอยู่เลย
อนุรักษ์
ลูกไม่กล้าไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ก็พ่อหัวอุบาทงี้เด็กที่ไหนจะกล้าไป เป็นผมผมก็ลาออกแอคเหลือเกิน
ทำไม
กลับจากอเมริกาซื้อรถเก๋งแล้ว
เหรอ
โอเวอร์นะ
ทำไม
อุ้ยขับเข้าซอยต้องไขกระจกลงโผล่หัวออกไปคนรู้ว่ากูมีรถเก๋งโถ
ซื้อรถแล้ว
ซื้อแล้ว
เท่าไหร่ฮะ
19,000 เงินสด
ดาว
รถอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับ ซื้อทำไมแหม ติดสัญญาณการขโมยนะ
เหรอ
สมน้ำหน้าไปจอดคลองเตยบ้านผมหายไปแล้ว
รถหาย
สัญญาณหายรถอยู่
ไปขับรถไปด้วยเหรอ
รถใครจะขับเข็นยังล้อหลุดเลย เรียกไปนั่งวันเดียวเล็บเท้าเปิด หมด
ก็ทำเล็บให้
เบรกไม่มีเบรกทีแห้วเท้าลาล้อคิดดูดิแหมเท้าก็ล้อลาปากก็ร้องล้มไม้รถไม่มีเบรก
โอ้ยนั่งเจ็บคอ
โอเวอร์นัก
ทำไมอ่ะ
แล้วรถก็เก่าติดสติกเกอร์กวนประสาทไหม
ฮะ ว่าไง
อันแน่อันแน่ขอโทษเงินสด หลังรถติดเงินสดข้างรถติดอะไรรู้ไหม
ติดอะไร
แอบแซงเพราะแรงน้อย
พัดลมเยอะ
เจ้าพลมคมคายอีกหน่อยก็คงแอบกระแซะเพราะแปะหมดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะผมจะมาหานักร้อง
โอ้ยหัวหน้า
จะเปิดวงลูกทุ่ง
เปิดวงอุ้ยหัวหน้า
จะเปิดวงฮะ
โอ้ยหัวหน้าแต่งตัวอย่างนี้ขึ้นมากเลย
ขึ้นกล้องเหรอฮะ
ขึ้นทะเบียนเสี่ยว
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เท่าไหร่ประเมินหลักนี่จะพอรองเท้าเนี่ย 5,700
โอ้โห เสื้อนี่สูทนี่
สามเข่ง
คู่เดียวแบรี่
อ่ะก็ไม่บอกผมบอกสามเข่งอ่ะ
โอ้โหสวยรองเท้าแบรี่สูทเป็นหมื่น <laughs> คุณรู้ไหมคุณแต่งมาพวกผมน้ำตาไหลอ่ะ
เสียใจทำไมหนู
ทำไมหนูละอมนะซี่
เรื่องอมเป็นเรื่องธรรมชาติ แหมนานๆผมจะอมพวกคุณสักทีนึงเอางี้ผมจะมาหาวงตีตะกี้ผมเห็นคณะ ได้ดูอาทิตย์ก่อนโน้ตได้ดูคณะโน้ต
เป็นไงฮะ
ได้ดูเขาเล่นไอ้เต้นไอ้มอสเนี่ยใคร
เต้นสวยเต้นสวย
ผมมีนักดนตรีไอ้นักร้องมา
คุยแบบพี่เป็ด
มอสของแท้ๆ
อยากดู
จริง
ขอโทษนี่มอสหรือสโลงฮะ
ดูฮะดูมอสนี่ดูคนนี้มอสต้องดูคนนี้เลยฮะ
ได้นะฮะ
นี่ดูเขามอส
มาแล้ว
อย่างดีกว่ามาช้ามาช้าอย่างดีกว่าไม่มา เดี๋ยวไปดู
ไฟไม่ดูหรอกครับอาเป็ดมอสแอนยูยี่
เรียกอาเป็ด
อยากนมอยากนม
อยากเป็นหนุ่มอ่ะมาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
แล้ว พี่อย่าโทรศัพท์ไปบ้านนี่แค่รับสายเลยโอ้ ย
ตีตาแตก
ไปตีบอสทำไมอ่ะ
โทรศัพท์จำเบอร์ได้ไหมที่มันพูดอ่ะ
ไปไกลๆเลย
ใครจะไปจำ
อย่าเลยอย่าสักที
ร้องเพลงไม่พอก็ตีใจเลย
พี่หนู
ไปเลยปากเหม็นน่าดูเลย
มอสไม่ชอบอีก
มอสนี่
ลองสิหนูลองสิอ่ะ
มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา โอ้ยหัวหน้าหนูไม่เล่าแล้วหนูเวียนหัว
ไม่ได้เรื่องเลยไมเคิล
อันผมขอห้องในเรื่องหัวหน้าด้วย
ได้
มาแล้วยัง
ยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา เดี๋ยวหนูปิดตาเร็วๆเดี๋ยวไม่สบาย
นี่ตลกนะไม่ใช่ภาพอาถรรพ์
มองยังไงเป็นคนไร้กระดูกเนาะ ขนาดฝรั่งมาเมื่อกี้ยังเจอยังทักฉันเลยอะว่าไง Hello what's your name
มา ทักว่าไง
แล้วคุณว่าไง
No แหนมบ่กินกินปิ้งอู้
โอ้ยคนฝรั่งเศส
มันถาม ฝรั่งเศสกับคนอีสาน
อ๋อลาว
มันถามต่ออีกนะ Hello you come from I บอก I come from Blue
บลูไน
บุรีรัมย์ เพลงจบหรือยังเนี่ย
ยัง
มาแล้วยังดี
แล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
มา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 
เดี๋ยวนี่นกแลจะร้องนกแขวกผีไปบินที่อื่นเลย
มา
มามามา
เอา
มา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 
มา
วายเพลงฉันห้ามตุ๊ดเต้น
นี่ตีแต่เลย
ห้ามเต้น
เอาไป
มาเต้น มา
เต้นเพลงเขาทำไม
ให้กำลังใจซื้อบ่ต้องมาเต้นเพลงเฮาอันนี้ตัว
ต้องให้ดูต้องให้ด่าต้องให้ว่าตลอดเชิญไมเคิล
มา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  วายเพลงฉันก็ห้ามเป็ดเต้น เป็ดก็เต้นบ่ได้
ฉันกำลังจะเหินอ่ะ
มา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  โตเต้นได้ผู้เดียวพอโตคนบ้านเดียวกันก็ห้าว
อะไร
อุ้ยลาวอุปถัมภ์ลาว
มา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 1 บวก 1แล้วก็ได้แค่2มามา2 บวก 2แล้วก็ได้แค่4มามา4 บวก 4แล้วก็ได้แค่8มามา8 บวก 8แล้วก็ได้16มามา16 10นั่นวานแล้วบัดเนี่ย16 16ต้องนับดูก่อน
ไม่ใช่เครื่องคิดเลขเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเราพักโฆษณาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่แล้วกันนะ
สนุกกันต่อ
มอสช่วยหน่อยดูมอสดูคนนี้ดูนี่
ใครมอสหน้าอย่างกับหลักสะพาน
นี่ดูเขา
มา แดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์
มีแดนเซอร์ใช่ไหมเอามาเชิญนะเชิญแดนเซอร์
มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
อุ้ย บีบมะนาวหน่อยโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวขอโทษนะเต้นมอสเหรอฮะ
ตำบักฮง
เขาให้เต้นมอสยกโคกกลับยกโคกกลับ นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเพลงมอสสมัยใหม่ไม่มัน
ว่า ไม่
ต้องเป็นเพลงสมัยเก่าแบบลูกทุ่งลูกทุ่งดีกว่า
โอ้ดีอนุรักษ์ดีฮะ
ลูกทุ่งได้ลูกทุ่งผมร้องให้ฟังของชายเมืองสิงห์
ร้องได้พี่
ใครเป็นแดนเซอร์ให้ได้หางเครื่อง
เอาหางเครื่องไหม
หางเครื่องโอเค
นี่หัวหน้าหางเครื่องบางสเล
โอเคโอเคโอเค มาชายเมืองสิงห์ชายเมืองสิงห์ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าชีวิตนี้ไรค่าจะว่า
เดี๋ยว
น้องตีเล่นเพลงอะไรวะเนี่ย
อะไรแล้วพี่ร้องอะไรเนี่ย
ให้ร้องชายเมืองสิงห์
ร้องชายเมืองสิงห์แล้วขึ้นเพลงอะไรเหรอ
แล้วทำไมมาเล่นฆ่าฉันฆ่าฉันนะวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแกเกิดกันทันหรือเปล่าฆ่าฉันฆ่าฉันเนี่ย คุณไตรภพยังแก้ผ้าอยู่เลยนะเพลงเนี้ย
ยังเด็กอยู่เลยเหรอ
เอ๊ะแล้วมาขึ้นฆ่าฉันฆ่าฉันได้ไงขึ้นมาใหม่เลยชายเมืองสิงห์นะ ดันมาขึ้นฆ่าฉันฆ่าฉัน ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นน้อง
มันอะไรวะเนี่ย
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันจะแกล้งอะไรออกทีวีทวงทีวี
กูจะ
ตัว
ไอ้หนูลองสิลองสิลองสิ
ฮะลองอะไรเหรอ
ลองดูสิ
ใคร
มันจะแกล้งไหมแกลองร้องสิอ่ะ
โอ้โหใช้ไม่ดูหน้าเลย
ดนตรีมาสิอ่ะดนตรีมาลองดูสิอ่ะมันจะแกล้งไหม
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
เห็นไหม
โอ้โหมันแกล้ง
ไม่ได้แกล้งจะว่าฉันเอาไม่เชื่อคำมิ้นลอง
ผมพิสูจน์เองพี่เป็ด
อ่านลองดูอ่ะ
ดนตรีมา
เอาหางเครื่องไหม
ชาติก่อนเราเคยคู่เคียง่
นี เอาอย่างนี้ได้ไหม เอาอย่างนี้เลยได้ไหม
เมื่อกี้ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันครับ
โอ้โห
เอาแบบนี้เลยฮะ
ให้พี่
แบบนี้เลยฮะ
สีธาตุ
ดนตรีเชิญ
สีธาตุในร่างเดียวกัน
เชิญเลยแบบนี้เลยนะฮะ เอาแบบคุณขมิ้นเลย ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าอะไร
ใจเย็น
ดูสิมันอะไรของมันเนี่ย
ใจเย็นๆพี่เป็ดเดี๋ยวผมจัดการให้
โอ้
รอบนี้ไม่มีพลาด
ตีให้ตายพวกนี้
กว่าเพลงนี้จะจบหลายศพแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่เข้าใจมันจะแกล้งอะไรผมถึงขนาดนี้
ฆ่าฉัน
ขึ้นมาขึ้นมา รอบนี้ไม่เดี๋ยวตีตายพวกนี้
ตีให้ตาย
เดี๋ยวเอาให้ตาย ตั้งใจหน่อย
หล่อจัดใส่เสื้อฮอตชูหล่อจัด
ขึ้นให้ชัดเจนนะขึ้นไม่ได้นะ ชาติก่อนเราเพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รกรก แต่นี่เข้าใจแล้วเล่นอย่างนี้เลย นะครับ ช่วยเล่นอย่างนี้เลยนักดนตรีขอโทษ
นี่
ไม่ฆ่าฉันฆ่าฉันนะเพลงนี้
คนละดนตรีกัน intro คนละเรื่องกัน
ถามจริงๆเหอะใครเขาเลือกแกเป็นนายกสมาคมตลกเนี่ยฮะ
เลือกกันเองอะ
เลือกกันเองแกจะตายได้เจาะหูอีนรก เจาะไม่เจาะเปล่ายุให้พี่ต่อยเจาะอย่างนี้ ยุให้ตาเลี้ยงเจาะอย่างนี้
เท่เท่ดีเท่ดี
เทพ
ลองเต้นดูลองเต้นดูเพลงเนี้ย
ร้องให้ถูกเพลงหน่อย เดี๋ยวถ้าร้องไม่ถูกเพลงนะแยกคณะจริงๆมึงดู
ถูกนี่ถูกเพลงแน่นอนมาดนตรีมา เข้าแถวแดนเซอร์ ชาติก่อนเราเพียง ร่วมเคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคน ไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญ
ตาย
มานี่เลยจิตมานี่อะไรของแกเนี่ยอะอะไรของอะไรแกเนี่ยฮะ เห็นนักเรียนไม่ได้เหรอ แพ้ชุดนักเรียนหรือไงฮะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เต้นอยู่ข้างบนไม่ได้หรือไงลงมาทำไมข้างล่างเนี่ย เห็นคนสวยไม่ได้ไอ้ผีนี่
ตั้งใจเล่นหน่อย ออกทีวีนะ คนอื่นเขาเต้นกันโคมโคมตัวเองเห็นนักเรียนพุ่งเหลาเลยเหรอ ขึ้นมาเล่นตั้งใจเล่นหน่อยรู้ไหมหนูเหนื่อย หนูไม่สบาย ไปถ่ายละครมาหนูเปียเปีย
ฉันเห็นแกนะฉันตอแต่
ขึ้นมาเร็ว
เต้นใหม่นะเต้นใหม่เลยนะดนตรีมา ชาติก่อนเราเพียงร่วมเคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี นี่นี่ไอ้นี่ลบ หลบจากผู้ใหญ่หาเด็กเลยนะ ฮะเอ็งคิดว่าเด็กเนี่ยรุ่นหลานแกแล้ว ทำไมแกอย่างนี้วะยุบวงยุบวงยุบวง
ฮะ
ไม่เอายุบวง
ขึ้นมาเร็วเลยไปหาเด็กอีกหน่อยก็ถึงวัตถุโบราณหรอก
อาจารย์
แหมเพลงเปลี่ยนไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไม่ตั้งวงเอาเพลงประจำชาติดีกว่าเอาแบบไมเคิลดีกว่าไมเคิลดีกว่า
ร้องเพลง
ไมเคิล
สหประชาชาติเพราะว่าสงครามยุติเพราะเพลงนี้
เพลงไหนจริงหรือเปล่า
ครับผม
ลองร้องให้ฟังหน่อย
เชิบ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 หมาคาบเกิบละครับมาบอกนัดผู้หญิงแล่นไล่ละผู้ชายแล่นลาดละหมาแล่นเขาวัดเลยว่าได้ใส่เกิบ
เพราะไหม
เพลงนี้เหรอ
จากแล้วกับพี่กุตันเขาก็มาตัวเขาก็มักเขาสอบตัว
เพลงนี้เหรอบิ๊กคิตันชอบมาก
มาก
ทำไม
เพลงประจำสหประชาชาตินี่เหรอ
ผมเพลงตีเขายุติสงครามกับเพลงนี่แหละเชิบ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 
ชาติไหนของแกเนี่ย
ชาติเยี่ยตีตัว
ฟังยังไงฉันฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องใจเย็นๆผมมีคนแปล
จริงหรือเปล่า
ลาวใหญ่ร้องลาวน้อยแปล
อ้าวลอง
เดี๋ยวห้องปั๊บตัวแปลด้วยเพราะว่าคณะเราพูดไทยไม่แข็งแรง เชิบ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 มาครับเกิดแล้วก็บาบักนัดผู้หญิงแล่นไล่และผู้ชายแล่นลาดละหมาแล่นเขาวัดเลยว่าได้ใส่เกิด
อ้าวลองแปลสิ
เฮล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 สุนัขคาดรองเท้าวิ่งเข้าป่าสับปะรดสุภาพสตรีวิ่งไล่สุภาพบุรุษวิ่งสกัดสุนัขวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้สวมรองเท้า
เดี๋ยวสุนัขบ้านคุณแล้วไม่ได้สวมรองเท้า
นี่แต่มันหมาใส่รองเท้าก็ใต้ว่าใส่สเก็ตประวัติเนี่ย
ก็สนุกสนานเดี๋ยวแปลนะคุณแต่พบว่าเขาเจอตบมือคุณตาคุณแต่พบขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วเรียนให้อาจารย์ได้ทราบนะตะกี้สนุกเพื่อความบันเทิงเราดูเพื่อความบันเทิงอย่าเก็บไปฝังลึกดูเพื่อความสุขสนานฉะนั้นรายการดีต้องรายการทไวไลท์
โอ้ใช่
ขอบคุณมาก
ดีมาก
พยายามชมเพราะว่าจะได้อยู่กับคุณนานๆ
โอ้โหอย่าพูดนี้คุณเป็ดโอ้
คุณไม่ต้องมาไหว้ผมผมไม่ใช่พระ
คุณเป็ดโถ
อย่าลูบคุณอย่าลูบ คุณเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย
รายการนี้ทุกอย่างดีหมดค่าตัวปรับปรุงหน่อย
พี่แต่พจน์ครับผมมากับพี่เป็ดใหม่ผมขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วผมขอดูแลมือให้พี่ก็แล้วกัน
ดูหมอแม่น
พี่เป็นคนมีบุญมาเกิดในลักษณะหุ่นเท่ smart แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
อ้าว มันพูดยังไงของมัน
หุ่นดีลายมือสวยนี่แต่ฝนตกจะออกจากบ้านด้วย
ทำไมอ่ะ
มันเปียกตัว
เป็ดมันอยู่คณะไหนเดิมให้มันอยู่กลับไปที่เดิมนะนี่คือพวกเขาครับเป็ดเชิญยิ้มและชาวคณะครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการครับ